สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการประกาศผลในสัปดาห์ที่ 3 ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ว้าวในทุกๆอาทิตย์ครับผู้แข่งขันหนึ่งคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะไม่ได้ไปต่อกับเรานะฮะและจะเป็นอย่างนี้ไปทุกสัปดาห์จนกว่าเราจะได้เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยครับ
ครับและอยู่กับเรานะฮะจนกว่าเราจะได้เดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โจพี่หมาพี่เพชรครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะฮะการแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งเรียกได้ว่าเซิร์งกันยับเลยทีเดียวนะฮะและก็สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวซึ่งแม้ว่าโจทย์เพลงลูกทุ่งจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาทั้ง6คนแต่พวกเขาก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่าจะไม่มีอะไรสามารถกั้นขวางเขาได้จากความฝันของพวกเขานี่คือ6คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลข1สาวน้อยเสียงสายเชื้อสายจีนอเมริกันดีดิลิเลียนอัลฟอร์ด หมายเลข2ละอ่อนเหนือเชียงใหม่หัวใจเป็นเสียงเพลงอ้นกรกฎตุ่นแก้วหมายเลข3ลูกครึ่งญี่ปุ่นรูปหล่อท้อไม่เป็นบูนธัญบูรณ์วงศ์วาสิน หมายเลข5สาวน้อยหน้าคมที่คุณจะชื่นชมในความสามารถแบมบี้ซิรินโสภิตปัจฉิมสวัสดิ์ หมายเลข7หนุ่มลำปางร่างใหญ่ใจสู้ดิวณัฐพงษ์พรหมสิงห์และหมายเลข8หนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดีเสียงมีเสน่ห์ตั้มวราวุธโพยิ้ม
อย่างที่บอกนะฮะเมื่อวานนี้การแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งเรียกว่าม่วนกันหลายๆนะฮะเราย้อนกลับไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันเมื่อวานนี้กันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
บูนหมายเลข3มาในเพลงคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
แบมบี้หมายเลข5มาในเพลงกินจุ๊บจิ๊บ
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
ดิวหมายเลข7มาในเพลงต้องมีสักวัน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่ มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไม่ตรี
ตั้มหมายเลข8มาในเพลงเป็นโสดทำไม
เป็นโสดทำไม กลุ้มใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรียบปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
ดีหมายเลข1มาในเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้
อ้นหมายเลข2มาในเพลงหัวใจมักง่าย
จดจำไว้นะใจเจ้ากำตอกและย้ำให้จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ
นั่นไงโอ้โหยังม่วนหลายติดตาอยู่เลยนะฮะ
ค้างมาถึงวันนี้คุณเอก
ใช่แล้วนะฮะเรามาทบทวนผลคะแนนจากร้อยเสียงกันห้องส่งกันนิดนึงนะครับอันดับที่1ได้ไป56คะแนนนะครับได้แก่ตั้มครับ อันดับที่2ได้ไป21คะแนนนะครับได้แก่อ้น อันดับที่31คะแนนได้แก่ดีครับ อันดับที่4ได้ไป8คะแนนดิว อันดับที่5ได้คนละ2คะแนนนะครับได้แก่บูลและแบมบี้
เอาละครับและในค่ำคืนนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับคนไทยทั้งประเทศจะได้ทราบพร้อมๆกันแล้วว่าค่ำคืนนี้จะมีใครได้ไปต่อกันบ้างครับผม
ใช่แล้วนะฮะเอาละครับและในช่วงหน้าเราจะได้พบกับรุ่นพี่นะฮะเดอะสตาร์คนที่6ของเมืองไทย
แน่นอนฮะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากกันนภัทรอินใจเอื้ออดใจรอช่วงหน้าในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว